สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับคนดูครับสวัสดีครับ มากันยังเอ้ย สวัสดีครับคนดูครับแจ้งเตือนยัง ขึ้นยังขึ้นยัง สวัสดีครับคนดูหนึ่งคนดูครับผม ฟาร์มเวลก่อนเอ้ยผลเกิด เกิดก่อนอะไรวะ เวยนี่ละ ร่างไฮบริด บง สวัสดีครับคนดูครับสวัสดีครับฟาร์มเวลกันผลเกิดแป๊บนึงนะคนดู ขอไปเอาผลกัน ไม่ตันเลยคนดู ขอไปเอาผลก่อนนะคนดูครับขอไปเอาผลกันเนาะ สวัสดีครับ มาฟาร์มเวลกันนะครับวันนี้ ชิวๆนะไลฟ์แป๊บเดียวนะวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปข้างนอกไม่ใช่ผมต้องไปดูแลน้อง มังกรสวยจัดเลยใช่ครับ เข้ามาดูไลฟ์กันเยอะๆนะครับผมเข้ามาฝากกดติดตามคนเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกันได้ครับ ระบบ donate ยังไม่ได้นะคุณหนู เป็นไรไม่รู้อ่ะอยากเปิด donate วิ โอ้แม่งอยู่เกาะเต่า ผลอะไรอยากรู้อย่างเดียวอะ ขอไปผลหลักล้านเลยไหม ดวงจะดีไหมวันนี้ อยู่ต้นไม้ต้นไหนอะ โอ้ผลจันเลย ดูคนดู แต่ถ้าผลนี้ไม่คุ้มกับที่ผมเสียนะยังซื้อเกมพาร์ทเลยโอ้มี มาเอากันเด้อตรงเนี้ย เดี๋ยวเสียงเกมครับ ฟาร์มเวลกันครับคนดูใช่ครับฟาร์มเวล สวัสดีครับคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคนดูน้อยจังใช่ครับไม่มีเลยดีกว่า มีคนเดียว ผมต้องไปซื้อนี่ก่อนไหมต้องไปฟาร์ม เอามาซูวี่สองเอาไหม ไม่เอาหรอก สวัสดีครับคนดูไม่มีเลยใช่แล้วไปเกาะกะโหลกกันแล้วกันคนดู ไปเอาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะสุ่มอันเนี้ยสุ่มไอ้กระ สุ่มกระดูกอะไม่ใช่สุ่มกระโหลก เนี่ยสุ่มอันเนี้ยคนดู ผมขอไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนแล้วกันลืม มีมะม่วงถึงไหมนะถึง ประมาณนี้วันนี้จะเอาให้เวลตันเลยคนดู จะพยายามนะ ไม่รู้ว่าจะลงไลฟ์ก่อนหรือเปล่า เพราะผมต้องไปรับน้องอะต้องไปหาน้อง อันนี้มันเร็วกว่าไหม ขึ้นได้ไหมนะ อ๋อไม่ไปวะ หอผิดที่นั่ง โอ้ยดูเอฟเฟกต์เนี่ยโคตรเฟี้ยว ก่อนนั้นมันอยู่ไหนฮะ ก่อนนั้นมันอยู่ไหนฮะคอนโด ก่อนกระโหลกนี่ไง เจอละ เรือจิ๋วจัดเลยใช่ครับ เรือโคตรจิ๋ว ผมว่าผมวันนี้เร็วกว่าเยอะเลย แต่ว่าอันนี้มันเร็วเลยอะ ไม่รู้ผมว่าผลมันเร็วกว่านะ โอ้ขี้เกียจย้อนกลับเป็นไฮบริด สวัสดีครับสองคนครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมวันนี้จะฟาร์มเวลเลยนะใช่จะฟาร์มเวลให้ตันไม่รู้จะตันหรือเปล่านะครับคนดู เพราะว่าผมต้องไปหาน้องอะหาน้อง <coughs> ต้องไปรับน้องมาเล่นที่บ้านต้องพาน้องมาบ้าน ฟาร์มกระดูกก่อนคนดูหาอันนี้คูณ2ก่อน หาอันนี้คูณ2ก่อนคนดู <laughs> มีใครอยากแลกไหมคนดูเนี่ยมีใครอยากแลกไหมขอผลดีๆนะมีใครอยากแลกไหมถาวรเลยนะ มีใครอยากแลกผมไหม นี่ บากี้ร้อย Robux เพื่อคนไหนสายฟรีอะ ฟาร์มด้านในหรือด้านนอกเนี่ยด้านในดีกว่าเนาะ ไม่ต้องรับ quest หรอก โอ้ดูดิฟันยังไงเอ้ยฟันยังไกล จับทุ่ม เนี่ยจะเอาสุ่มว่าจะเอาสัก200เอ้ย200ไม่น่าพอ200ได้4ครั้งเองสัก500ป่ะ เฮ้ย500ก็เยอะเกินไปไหม มีเท่าไหร่มี100กว่า สัก400ฮะ300ป่ะ400ก็พอ ดูเดี๋ยวฮาบิดโคตรโกง โคตรมันอะเล่นแบบฟึบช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 ึบ โคตรมันคนดู แปลงร่างเป็นร่างมังกรได้แล้วใช่ปะ มาแล้ว ผมไม่สามารถแปลงร่างที่นี่ได้ ผมเอาไฮบริดกลับคืนมาได้ไหม เอาร่างให้บิดกลับมาได้ไหมคนดู อ๋อต้องใช้ skill ไปเลย ไม่ต้องโดนมอนอะ จะเอาร่างให้บิดไงคนดู มาแล้ว สวัสดีครับผม สัก300ก็ได้กำลังดี ดูหนีร่างให้บิดมันฟันได้หลายทีคนดู ผมมีคูณ2โอกาส drop อะไรหมดเลย คือมีลูก game pass อะไม่ได้ act นะแต่แบบหมายความว่า สมมติคนอาจถามว่าทำไมแบบ ได้เยอะจังอะไรเนี่ย มีลูก game pass ไงแบบได้ทีละสี่ทีละสี่ครับ ได้เยอะมาก บางทีก็ได้อะ ก็ไม่ได้ เนี่ยได้5บ้าง เนี่ยได้4 5 4 5 4 5 4 ลืมกด skill ค้าง เท่าไหร่ละ ผมต้องฟาร์ม200กว่าเลเวลอ่ะ นานจัดแน่เลย ผมไม่ได้มา3 4 5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยวันเนี้ย ผมมาแค่แบบชั่วโมงเดียว2ชั่วโมงแล้วไปแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ลงแล้วนะ ยังไม่ได้ทันฟาร์มเลยแล้วเดี๋ยวจะลงแล้ว สัก200ผมพอละสุ่มไปสัก4ที อย่าได้เงินเลยนะขอให้ได้ คูณ2สัก20นาทียังดี สวัสดีครับคนดูใหม่ด้วยนะครับฝากกดตามกันด้วยนะ นี่โป้ง ที่แบบไปฟาร์มด้านบนต่อเลยค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่มีคนเลยใช่ ไม่มีคนเลยวันนี้ คนดูไปไหนก็หมดคนดูไม่อยู่หรอครับวันนี้ ยังไม่ได้เลยได้แค่193เองตอนเนี้ย โอ้คาซีโอ้ my god พระเจ้า เนี่ยครบละ ก็จะไปถึงเกาะ โอ้ไม่อยากได้เงิน คูณ2โอ้ ผมมีโอกาสแค่4รอบแม่งได้เงินไปแล้ว3โอ้ว่าแล้วเอาไป4ขอคูณ2คนดูครับ หมดเลย อะไรเนี่ย หมดเลยอ๋อสีมังกร หมดเลยแม่งได้ ผมสุ่มได้4ครั้งหมดเลยแม่งได้อันนี้ครับคนดูไม่ได้คูณ2เลยหมดเลยผมได้แค่นี้เอง หมดเลยผมได้เงินหมดเลยคนดู เอาได้ถ้วยเอาได้ถ้วยคนดู เอาได้ถ้วยมาตอนไหนเนี่ย เอาทำไมใส่ไม่ได้วะ มันใช่ถ้วยสำหรับอันนี้หรือเปล่าวะ ผมว่าใช่นะ มันคือถ้วยนะ ใส่ตรงนี้ไม่ใช่หรอทำไมมันใส่ไม่ได้ น่าจะไม่ใช่ถ้วยสำหรับมันอะไม่รู้อะ แล้วมันมังกรมีสองมันเอาจากไหนคนดู เอาไปฟาร์มกันเลยดีกว่าเพราะว่ามัน ไม่ได้นะ200กว่าเวลนะเพราะมันตัน2,600ผม2,400เอง150เวล เกาะที่เราจะไปคือเกาะไหนอ๋ออยู่ใกล้ได้อยู่ ผมไม่ต้องมาถามว่าทำไมผมไม่ซื้อไอ้พวกนี้อะไม่มีเงินอะ ทำไมผมไม่เอามาซื้ออันนี้วะ1 ชั่วโมงเลย ไม่ทันแล้วคนดู สุ่มไปหมดแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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  เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่นะครับสวัสดีครับ ผมไม่รู้เขาฟาร์มยังไงนะน่าต้องไล่ฟาร์มทีตัวรับ quest ไล่ฟาร์ม โอ้ เหนื่อยเลยนะบอกก่อนนะยาวๆนะ โป้ง โอ้ยหนีเข้าไปมันก็ไม่รอดอยู่ดีอะ สวัสดีครับคนดูใหม่ด้วยนะ เป็นไรเนี่ยพอเวลาเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ไม่กระตุกเวลาอัดคลิปกระตุกเฉย วันนี้ไม่น่าตันนะคนดู นานจัด เดี๋ยวมันเพิ่มเทียเวลเองผมไม่มีคูณ2เฮ้ย โอ้พระเจ้า เข้ามาแล้วกูออกไม่ได้ด้วย ออกได้ เฮ้ย จะ400อยู่แล้วมันเนี่ย ไม่ผมใช้หมัดอะ นี่มันผมใช้หมัดอยู่เนี่ยหมัดมังกร โอ้เป็นไปไม่ได้อะผมบอกเลยฟาร์มโคตรนาน คนอื่นเขาฟาร์มแค่50เวลเขามีไอ้2,500กันอยู่แล้วผมต้องมานั่งฟาร์ม200เวล วันนี้ไม่น่าจบผมบอกก่อน ขออนุญาตแปลงร่างเป็นมังกรเลย โบ๊ะ น้ำมังกรน่าจะฟาร์มง่ายกว่าปะ เอากดผิดโอ้ จะกด skill C ไม่เป็นไรแปลงอีกรอบ ชิวๆอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอากับกูใช่ไหมมึงจะเอากับกูใช่ไหม มึงจะเอากับกูใช่ไหม อะไรวะ ตูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตูม ไหนคนดูคือ skill C มันต้องกดค้างไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าต้องกดค้างมั้ง ตูม มันตีผมไม่โดนอะมอนอะเนี่ยบอกนะ เพิ่มมา3เลเวลโอ้โห ต่อแต่เลย แล้วก็ เปลี่ยนร่างไหมลองเปลี่ยนร่างดู นี่คืออะไรอ่ะเปลี่ยนเผ่า อ๋อก็คือกำลังบักเกอร์ใหม่อ๋อตกใจหมดอันนี้คืออะไรที่กับพอแต่นี้ไม่รู้คืออะไรคนดู ผมไม่รู้จริงๆแล้ว แต่พวกนี้ผมมีหมดแล้ว ตึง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  ไม่ได้เราก็ต้องฟาร์มด้วยผลมังกรเท่านั้นไม่ได้ครับ รับเครื่องกัน มันสวนมันสวนมาดิมึงก็มา มึงก็มาดิมึงคิดว่ามึงตึงใช่ป่ะ มึงคิดว่ามึงตึงมึงคิดว่ามึงตึงมึงคิดว่ามึงตึงใช่ปะ จัดให้กูจัดให้มึงคิดว่ามึงตึงใช่ไหมเออ ไอ เออฮะฮะ เออเหรอมึงเออเหรอมึงเออเหรอเออเออเออเหรอ ไม่โดนเลยเหรอ ไฮบริดมาแล้วร่างไฮบริด มึงจะออกไม่ออก มึงจะออก ไม่ออก ได้มึงเล่นอย่างงี้ใช่มึงเล่นอย่างงี้ใช่ไหมมึงเล่นอย่างงี้ใช่ไหมเล่นอย่างงี้ใช่เอ้ยไม่โดนเลยเว้ย ผมตามสุดผมตามสุด ผมตามสุด เฮ้ยเอาเลย บอกว่าผมตามสุดครับ มา กลายร่างเป็นโคนอมอ้วนนะครับผม โอ้ดูคนดู skin ไกลมาก skill ไกลมาก เราบินไปรับ quest กัน ดูครับดู โหแม่งอย่างใหญ่อะ โคตรโคตรจะโกง เออ ตายหมดตายหมด โอ้โห เดือดจัด โอ้เวอร์จัดอะ นี่หมุนตัวโชว์ไปเลย สเต็ปน้อมอ้วนน้อมอ้วน โอ้โห damage นี่ไม่ธรรมดา โอ้โห จะเวอร์ไปไหนนะ เออไม่คืนไม่คืน อ๋อ ฉันน่ะคือราชาตัวจริง อะไรอ่ะ คืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะคนดู น่าเป็นผลไม้อ่ะ ผลไม้ปีเอ๋อเอ้ยไม่ใช่ผลไม้ปีศาจ นะครับคนดู งั้นไลฟ์นี้ผมไลฟ์ประมาณ30 นาทีแล้วนะ ก็ขอไปรับน้องแล้วนะครับผมงั้น bye bye นะครับคนดู วันนี้ลงไลฟ์เร็วไปหน่อยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับคนดู bye bye ครับ ยังไงก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวนี้ไม่มีคนรักผมแล้วไงผมน้อยใจไง